สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่ผม Castsmile สไตล์เมนูที่อยากให้คุณต้องดู Castsmile ครับผมอาจจะมีเสียงพัดลมมาเข้ามานิดๆนะฮะอ่าไม่พูดมากครับมาต่อ อันนี้เอ้ยเล่นพาไปแล้วเอ้ย อันแรกก็จะไม่ โอ้ย ต้องใส่ดวงกันเนี่ย ใจเย็นดิใจเย็นมันไปไม่ได้ อ้าย นี่พื้นที่ของฉันออกไปไม่ออกเว้ย โอ้ยจะยากไปไหน เออเอาสดไปเลย โอ้ยขอพาที เออโอ้ยเหนื่อย เอา จบแล้ว เฮ้ยเดโมเลย เอาละครับใครชอบกดไลค์ถ้าใครชอบก็กด subscribe นะครับบ๊ายบาย